5 เทคนิคเลือกใส่สูทยังไงให้ดูพรีเมียม วันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ หลายคนมากเน้นการใส่สูทแต่บางคนใส่แล้วดูแพง แต่บางคนใส่แล้วดูโป๊ะ วันนี้มาดู 5 เทคนิคนี้ไปพร้อมกัน เพื่อ up level ของคุณให้ดูแพงเวลาใส่สูทค่ะ เทคนิคแรกคุณต้องรู้จักรูปร่างของคุณก่อนนะคะ ว่าคุณมีสัดส่วนรูปร่างแบบไหน เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงไปถึงการเลือกดีไซน์ของสูท ยกตัวอย่างนะคะ วันนี้ถ้าเป็นผู้หญิงคอสั้น แน่นอนการใส่สูทจะงดเว้นการใส่สูทที่ปกตั้งๆ เพราะมันจะทำให้คุณดูคอสั้น ให้เน้นใส่สูท ที่ไม่มีปกนะคะ แบบนี้เป็นต้น แล้วให้เรานะคะ ไปเน้นใส่เสื้อเชิ้ตข้างในก็พอ เทคนิคแบบนี้มันจะช่วยพรางนะคะ ให้คุณเนี่ยดูคอยาว เทคนิคที่ 2 คุณต้องรู้จักว่าสีไหนนะคะ เหมาะกับสีผิวของคุณ แล้วสีไหนเนี่ยมันจะส่งผลทำให้คุณดูแพงดูมีออร่า ดังนั้นการเลือกสีให้ถูกต้อง ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน 3. เนื้อผ้านี่ถือว่าสำคัญ เราต้องเลือกเนื้อผ้าที่ค่อนข้างจะเนื้อแน่น ยับยากในกรณีที่เราต้องการความพรีเมียมนะคะ 4. เน้นเลยนะคะ cutting ต้องเนียบ การที่เราจะใส่สูทไม่จำเป็นต้องใส่ราคาแพงมากนะคะ แต่ให้ใส่ใจในรายละเอียดของ cutting เช่น ปกรีดเนียบหรือเปล่านะคะ รังดุมเนียบหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งปกกระเป๋า เพราะว่าสูทเราจะใส่ให้ดูพรีเมียม ฟังก์ชันต่างๆ ของเสื้อสูทถือว่าสำคัญ วันนี้ลองไปเช็คดูนะคะ และข้อสุดท้าย การเลือกสไตล์ของการใส่สูทถือว่าสำคัญ สไตล์บ่งบอก character ของเรา วันนี้ถ้าต้องการเน้นแต่งสูทให้ดูเป็นทางการ ควรจะเลือกใส่สไตล์ที่ดู formal การตกแต่งอย่างเช่นหัวไหล่กระเป๋าหรือปกนะคะ ก็สำคัญ สูทไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดียวกันหมดนะคะ แต่สูทสามารถดีไซน์ให้เข้ากับสไตล์และก็สถานที่เราจะไปได้ สังเกตไหมคะ ง่ายๆ 5 เทคนิคนี้ลองเอาไปปรับใช้ดู แล้วคุณจะรู้เลยนะคะว่าการใส่สูทเนี่ย มันดูพรีเมียมได้และไม่จำเป็นต้องแพง สำหรับใครที่ชอบเทคนิคการแต่งตัว หรืออยากให้โค้ชลูน่าช่วยออกแบบเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งวิเคราะห์เฉดสีให้ตรงกับบุคลิกภาพของตัวเอง เพื่อสร้างภาพสร้าง branding สามารถติดต่อทักแชทมาได้นะคะโค้ชลูน่ากูรูด้านการปรับลุคมีประสบการณ์โดยตรงมามากกว่า 10 ปี และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์เฉดสี สามารถช่วยให้สาวๆ โดดเด่น มีเอกลักษณ์ และเป็นสไตล์ของคุณ แบบไม่ซ้ำใครด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ